โรงเรียนบ้านด่านเกวียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 2 โรงเรียนบ้านด่านเกวียนตั้งอยู่ที่ หมู่ 2 ตำบลด่านเกวียน อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมา เขต 2 สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ ปัจจุบันอยู่ภายใต้การบริหารงานของ นายวิทูล เฉียบกระโทก ผู้อำนวยการโรงเรียน และนางสาวคณิษฐา ปัจจัยโก รองผู้อำนวยการโรงเรียน การดำเนินงานตามนโยบาย 5 พร้อม โดยท่านดร.นัยนา ตันเจริญ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 2 ความพร้อมด้านอาคารสถานที่ ห้องเรียน ห้องปฏิบัติการ ห้องสุขา โรงอาหาร สะอาด ปลอดภัย พร้อมให้บริการ นักเรียนพร้อม นักเรียนทุกคนได้รับอุปกรณ์การเรียน หนังสือเรียน พร้อมสำหรับการเรียนรู้ ครูพร้อม ครูจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ เตรียมสื่อการสอนในแต่ละรายวิชา ให้สอดคล้องกับมาตรฐานและตัวชี้วัด ผู้บริหารพร้อม มีการประชุมวางแผนร่วมกับคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการนำนโยบายสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม ผู้ปกครองเครือข่ายพร้อม ผู้ปกครองนักเรียน คณะกรรมการสถานศึกษา และชุมชน ร่วมส่งเสริมและสนับสนุนกิจกรรมที่เป็นประโยชน์แก่นักเรียนและสถานศึกษา